ต่อไปเราเล่นพร้อมกันช้าๆนะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับอันนี้ผมไม่ได้ drop สายนะ ตัวแรกนะครับท่อน intro จะเป็นสายหกเฟสที่เก้าขยับมาสิบเอ็ดโดยการ mute สายนิดนึงนะครับแตะเบาๆแล้วก็ลงมาสายสามเฟสที่สิบห้าดีดสี่ครั้ง แบบนี้สองรอบนะครับที่สำคัญคือต้องเล่นให้ความเร็วเนี่ยเท่ากันนะครับก็จะเป็นถ้าเล่นช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยพยายามฝึกให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็บาร์ที่สองเนี่ยเริ่มต้นมาเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับมาเป็นเก้า สิบเอ็ดเหมือนเดิมสิบห้าเหมือนเดิมแต่แค่ครั้งเดียวแล้วขึ้นมาสายสี่เฟสที่สิบสาม แล้วขึ้นมาสายหกเฟสที่เก้า สองที แล้วก็ลงมาสายสามนะครับเฟสที่สิบสามถอยมาสิบสอง ต่อเนื่องกันช้าๆนะก็จะเป็น และเกิดเอามาต่อกันนะครับทั้งสี่จังหวะนะครับในบาร์ที่สองก็จะเป็น แล้วก็เล่นแบบนี้นะครับอีกทั้งหมดเลยหนึ่งรอบนะครับ ท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่นเป็นคู่แบบนี้ กดไปที่สิบกับสิบสองนะครับ ตรงนี้ให้ลองคิดว่าเป็นหนึ่งจังหวะเนี่ยดีดสี่ทีนะครับก็คือเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ต่อหนึ่งจังหวะ แล้วตัวนี้นะครับก็เล่นสามจังหวะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วขยับมานะครับไปที่สิบเอ็ดกับสิบสามแบบนี้อีกหนึ่งจังหวะ แล้วขยับมาไปที่สิบสามกับสิบห้านะครับตรงนี้สามจังหวะเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม แล้วถอยกลับมาสิบเอ็ดกับสิบสามอีกหนึ่งจังหวะ ลืมไปนิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้ถ้าใครยังมิวสายไม่เป็นนะครับตรงนี้เราจะดีดเป็นสายห้ากับสายสามนะครับส่วนสายสี่เนี่ยจะเป็นเสียงบอร์ดนะครับโดยการใช้นิ้วชี้เนี่ยแตะตรงสายเบาๆนะครับมันก็จะเป็นเสียงบอร์ด ถ้าเกิดว่าเรากดตรงสายห้ากับสายสามแล้วดีดลงไปด้วยเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เสียงบอร์ด แล้วก็ลองดูนะครับ ให้มันมีสองเสียงตรงกลางเนี่ยเป็นเสียงบอร์ดนะครับ แล้วก็คราวนี้มาเล่นต่อเนื่องกันนะครับ เราก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม อ่าท่อนจบนะครับเปลี่ยนเป็นเฟสที่เจ็ดกับเก้าอีกหนึ่งจังหวะสี่ อ่าแล้วก็มาด้วยท่อนแรกเหมือนเดิมคือเป็นนี้ แล้วเข้าท่อน verse นะครับ อ่าต่อไปท่อนโซโล่นะครับ อ่าเริ่มต้นเนี่ยเป็น riff นี้นะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยให้เรากดนิ้วชี้ค้างไว้นะครับแล้วก็ตรงมานิ้วก้อยตรงเฟสที่สิบห้านี่นะครับ อ่าดีดหนึ่งทีเป็นเสียงสั้นก่อนแล้วก็หยุดเสียง อ่าหยุดเสียงนี่คืออาจจะผ่อนแรงที่นิ้วตรงนิ้วก้อยที่กดก็ได้นะครับให้มันเงียบไปเหมือนกับเรากดมาแล้วก็ยกออกนิดนึงแต่ให้นิ้วแตะกับสายนะครับเสียงก็จะเงียบไปเอง อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเป็น pull off ออกมาจากเฟสที่สิบห้าเนี่ยมาสิบเอ็ดนะครับนิ้วชี้กดค้างไว้ แล้วขึ้นมาสายสองเฟสที่สิบสี่มาสิบเอ็ด นะครับลองอีกรอบนึงนะครับก็จะเป็น อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเปลี่ยนจากตรงแค่นิ้วก้อยตรงสิบห้าเนี่ยเป็นสิบหกนะครับ ที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิม อ่าเล่นต่อกันนะครับสองจังหวะ อ่าแล้วก็ในหนึ่งห้องนะครับเราเล่นแบบนี้สองรอบก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ครบสี่จังหวะพอดี แล้วก็ในบาร์ที่สองนะครับต่อไปท่อนนี้ ตัวนี้นะครับเริ่มต้นมาเนี่ย เล่นเป็นเหมือนเดิมคือ pull off ออกนะครับดีดหนึ่งทีแล้ว pull off ออกมา สิบห้าแล้วก็เอานิ้วนางเนี่ยมาสิบสี่ แล้วก็ pull off ออกแล้วขึ้นมาดีดสายสองนะครับเฟสที่สิบสี่แล้วลงมาสายหนึ่งเฟสที่สิบเอ็ด มาต่อเนื่องกันช้าๆนะครับก็จะเป็น ท่อนต่อไปนะครับเราก็ขยับเปลี่ยนนิ้วมาเป็นนิ้วก้อยนี้แทน ในบีทที่สองนี้นะครับเริ่มด้วยการดีดตรงนิ้วก้อยเฟสที่สิบสี่ และ pull off ออกนิ้วนางเฟสที่สิบสาม pull off ออกมาสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ดันสายตรงสายสามเฟสที่สิบสามขึ้นไป แล้วก็ดีดสายสองเฟสที่สิบเอ็ดนะครับรวมกันก็เป็น แล้วบีทที่สามนะครับ ขึ้นมาสายสามเฟสที่สิบสี่ ตัวนี้นะครับสี่แล้ว pull off มาสิบเอ็ด สิบสาม pull off มาสิบเอ็ดเหมือนเดิม แล้วขึ้นมาดีดสายสี่เฟสที่สิบสาม แล้วค้างไว้นิดนึงตอนที่ pull off ออกนะครับคือ pull off ออกไปจังหวะ ที่สี่พอดีนะครับไปจังหวะตก ส่วนตรงนี้นะครับ feeling มันจะเหมือนกับคิดเป็น shuffle ก็ได้ครับคือเป็นหน้าอย่างสั้นจริงๆเนี่ยถ้าเราฝึก beat ที่สี่เนี่ยก็จะเป็น แบบนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้มันต่อเนื่องกันมาจาก beat ที่สามก็คือตัวนี้นะครับ และตรงนี้พูออกมา beat ที่หนึ่ง ดังนั้นเวลาฝึกเนี่ยต้องฝึกต่อเนื่องกันสอง beat นะครับ เราก็อาจจะฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้ เอามาต่อกันนะครับทั้งห้องเลยก็จะเป็น แล้วก็ต่อไปนะครับตัวนี้ก็สไลด์เข้ามาจะสไลด์จากเฟสไหนก็ได้นะครับเข้ามาสิบเอ็ด เป็นสิบเอ็ด สิบสี่แล้วก็สิบสามนะครับตรงสายห้าแล้วขยับมาสิบสาม สิบหก สิบห้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ สิบสี่ สิบสาม สิบหก แล้วมาสิบหก สิบห้า สิบแปดแล้วก็ลงมาสายสี่ตรงนี้นะครับ สิบสาม สิบหกแล้วก็สิบห้าแล้วขยับมา สิบห้า สิบแปด สิบหก สิบหก สิบห้า สิบสี่ สำหรับตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ Arpeggio นะครับ ที่อยู่ในคอร์ดที่อยู่ในคีย์นี้นะครับอ่าอันแรกเนี่ย ก็เป็นตัวนี้นะครับ ให้ดูทีละชุด แต่ตัวนี้เราเล่นแค่สองตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเล่นแบบอื่นแทนตรงนี้นะครับเวลาจำเนี่ยให้เราจำว่ามันเป็นทีละชุดนะครับมันคือ Arpeggio ที่เป็นคอร์ดต่อเนื่องกัน ตัวที่หนึ่ง แล้วมาชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ แล้วลงมาห้า หก เจ็ด แล้วก็มาแปดอันนี้คือเริ่มกับคอร์ดแรกตัวนี้ เห็นไหมครับเสียงเดียวกันแค่อยู่สูงกว่าหนึ่งออกเทฟนะครับ เราก็ฝึกเล่นตรงนี้นะครับต่อเนื่องกันช้าๆหลังจากที่จำเป็นคอร์ดแล้วนะครับทีละชุดแล้วเราก็มาเล่นต่อเนื่องให้เท่าๆกันนะครับ ก็จะเป็น ถ้าเกิดว่าจำเป็นคอร์ดเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นถ้าจำเป็นจุดตำแหน่งเนี่ยอาจจะงงได้นะครับถ้าจำเป็นคอร์ดทีชุดก่อนมันทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วพอต่อเนื่องกันเสร็จเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม อ่าสำหรับตรงนี้นะครับมาอยู่ตรงเฟสที่สิบแปดนะครับและตรงนี้มันจะเป็นการเล่นเป็นเหมือนกับ เป็นกรุ๊ปสั้นๆเนี่ยครับ ตัวแรกเนี่ยให้เราดีดสายสามนะครับ และใช้การดีดแบบว่าดีดลงทั้งคู่เป็นสวีปลงไปนะครับ ก็คือเป็น สิบแปด แล้วลงมาสายสองเนี่ยเฟสที่ สิบหก แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ เฟสที่ สิบแปด เป็นกรุ๊ปสามตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้มันคือเหมือนกับเล่นเป็นคาเบตสามชั้นซ้อนเข้าไป แล้วก็เป็นคาเบตสองชั้นต่อนะครับ one e and a ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น แล้วก็มาต่อไปนะครับ นิ้วก้อยเฟสที่ สิบเก้า แล้วก็ลงมาสายหนึ่งนะครับ เฟสที่ สิบหก นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมคือดีดสวิตช์ลงไป สองตัวแล้วดีดขึ้นนะครับ เฟสที่ สิบแปด ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วพออันสุดท้ายนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นหกพยางค์ก็คือเป็นตัวนี้ สิบหก สิบแปด สิบเก้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า นะครับ แล้วเราก็มาดันสายตรงเฟสที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ดันขึ้นไปแล้วก็ปล่อยมาดันขึ้นใหม่นะครับ แล้วขึ้นมาสายสองเฟสที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาต่อเนื่องกันตอนท้ายนะครับ แบบช้าๆก่อนละกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ พยายามฝึกช้าๆให้คล่องก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็ว พอเล่นได้แล้วเนี่ย ก็ไปลองเล่นกับเพลงนะครับ จะทำให้เราได้สำเนียงที่ดีขึ้น ลองฝึกดูนะครับ